เสียบเบ็ดตอนแลงครับพี่น้อง นี่ครับเหยื่อเขียด เหยื่อเขียด เหยื่อเขียด นี่ครับสภาพหมายข้างคลองแหละครับผม เสียบแล้วละลังหนึ่งอยู่พุ่น บ่มีหมายไปครับพี่น้อง เล่นหม่องนี้ก่อน นี่ละหมายข้างคลองนี่ละ เดี๋ยวรอติดตามตอนยามเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมจะลงเสียบเบ็ดก่อน เดี๋ยวค่อยพ้อกันตอนยามครับผม เหยื่อเขียดโม่ครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง ประมาณตี 5 ครึ่งครับผม มาไปยามเบ็ดครับ เมื่อคืนมาบ่ได้พอตัว ลงเหยื่อเขียดไว้เมื่อวานครับผม ไปพี่น้อง มันจะหมานบ่ มีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ หากินยากครับ ฮอดแล้วครับ บ่ได้ยินเสียงปลาบ่อนปลาหยังเลยพี่น้องเอ้ย เงียบกริบ ปลาก็เบิดไปนำแน่เลยละ ไปพี่น้อง ได้บ่ได้ยังว่ากัน ของอยู่ในน้ำ น้ำขึ้นบ่ โอ้ย เขียดยังคือเก่าอยู่พี่น้อง นี่ บ่มีปลากิน โอ้ย มีเขียดตาย บ่มีปลา นี่เขียดมันคือเก่าอยู่ เดี๋ยวค่อยมากู้เอาพี่น้องไป บ่ผ่านพี่น้องเอ้ย หากินหาอยากซุมื้อนี้ยาก หม่องนี้หม่องไฮไลท์ มาถือหม่องนี้ก็จบเลยแหละ โอ้ น้ำขึ้น มีแต้มบ่เนาะพี่น้องเอ้ย น้ำขึ้นครับ หลังที่ 6 ที่ 5 ป๊าด หลังนี้ ฟาดขึ้นโคกเลยพี่น้องเอ้ย นี่ หลังนี้ตีอยู่ครับนี่ เบ็ดขึ้นโคกเลย บ่อยู่ หลังนี้ก็ตีพี่น้องนี่ เขียดขึ้นโคกเลย เอ้า หลังนี้คือคางขาวๆ ถืกครับ หลังนี้ถืก โอ้ คือยังตาย โอ้ คือยังตายพี่น้อง งึดหลาย นี่ ตายพี่น้อง หมดแล้วบ่ปลาพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เขียดคาปากเลย โอ้ย จะได้หูตาย นี่ แต้มแรกครับ ปลาอึดปลาอยาก ไปครับ หลังนี้เหยื่อยัง หม่องนี้ได้ใส่บ่วะ ได้ใส่บ่หม่องนี้ เหยื่อจม โอ้ หยุดจัดเลยพี่น้องเอ้ย เบิดปลาแล้วบ่ เหงื่อยังคือเก่าอยู่ เอ้า หลังนี้ดึงพี่น้อง อยู่บ่ มันขั้นเบ็ดติล่ะ หลุด หลุด
หลุดนะ
ไม่ work เลยวันนี้ ไป
หลุด
มีแต่ปลาเล็ก เงียบกริบเลย เงียบกริบพี่น้อง เงียบคือเก่าอยู่ โอ้ย บ่ผ่านเลยพี่น้อง นี่ เงียบคือเก่า หลังสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้อง เอ้า หลังสุดท้าย มีโตครับ มีโต มีโตครับ นี่เด้อ หลังสุดท้ายครับพี่น้อง โอ้ย เสียงรถไฟก็ได้ ว่าแต่สิเหี่ยวครับ มีแต้มอยู่พี่น้องนี่ แต้มสองครับผม ใส่แดดเดียว ไปพี่น้อง เดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อน เดี๋ยวไปร่วมยอดกัน ไป เดี๋ยวแล้วครับพี่น้อง โอ้ย เกือบเหี่ยวครับ แต่ก็ยังมีแต้มอยู่ มีแต้มพี่น้องได้เบิ่งอยู่ครับ โอ้ย เบิ่งทีละพี่น้อง โตปลา นี่ใส่แดดเดียว ใส่แดดเดียวพี่น้อง ตากแดดพอได้อยู่ครับนี่ ดีกว่าเหี่ยวพี่น้อง ใส่เบ็ดยามแลง มันเป็นจังหวะปลาขึ้นมาปลาลง ปลาขึ้นปลาลงครับพี่น้อง จะได้ก็แล้วแต่ครับพี่น้อง ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับผม เดี๋ยวค่อยพ้อกันคลิปหน้าว่าสิลงแจใดหม่องใด สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้อง ก็ถือว่าบ่เหี่ยวครับผม มีแต้มพี่น้องได้เบิ่งอยู่ <laughs> ปลาอึดปลาอยากครับผม ยามแลง ไปแล้วครับคลิปนี้ ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับผม สวัสดีครับ